สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางลาวพัฒนาค่ะ ของวันที่ 31 เนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ แนวทางจะเป็นของเลขลับน้ำโสมค่ะ ของเพิ่นเข้าไปอีกแล้วเนาะค่ะ แล้วก็จะมีอีกสามเซียนเนาะ สามท่านค่ะ ตามมาติดๆ เนาะ ไปติดตามรับชมเบิ่งแนวทางกันค่ะ เอาไว้เบิ่งมื้อวันที่ ไปลุ้นวันที่ 31 เนาะ ไปเบิ่งแนวทางกันค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นเลขลับน้ำโสมเนาะค่ะ ลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นเข้าไป 5 เนาะค่ะ วันที่ 28 ที่ผ่านมาเนาะ เข้าไป 54 ค่ะ เข้าไปโตกลับ หวยลาวออก 45 เนาะ ของเพิ่นเข้าตัวเน้นตัวเจาะอยู่ค่ะ 54 แต่ได้กลับเนาะ ก็ถือว่าเข้า ถือว่าเดินอยู่เนาะค่ะ เลขลับน้ำโสมก็ถือว่าเดินอยู่ค่ะ เพราะว่าเข้าไปสองตัววิ่งรูดเนาะ สามตัวไม่เข้าเนาะ ก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขลับน้ำโสมเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางเนาะ ตัวใหม่เพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อค่ะ เอฟซีทุกท่าน มีไผตามบ่ มีไผตามเลขลับน้ำโสมบ่ค่ะ ในทางช่องเจ๊ตาพารวยเนาะ มีใครตามไหม เลขตัวใหม่เพิ่นให้มาแล้วเด้อค่ะ คันมีผู้ใดได้ ไผโชคไผหมานก็ดีใจนำเด้อค่ะ ก็เอาไปไว้พิจารณาเนาะค่ะ พิจารณาว่าเฮามักของผู้ใด ผู้ใดเดินดีเข้าดีเนาะพี่น้อง ก็พิจารณากันไป เลขลับน้ำโสมเพิ่นก็เดินอยู่ค่ะ ถึงเพิ่นจะมาใหม่เนาะ บ่ทันหลายงวดปานใดเนาะค่ะ เลขลับน้ำโสม วันที่ 31 ค่ะ 28 เพิ่นเข้าไปเนาะ เข้าไป 54 แนวทางใหม่มาแล้วมื้อนี้ เพิ่นให้มาแล้วค่ะ เลขลับน้ำโสมลาวพัฒนา วิ่งรูด วิ่งรูดให้มาแล้วค่ะ 7 กับ 1 สองตัวหกหาง 75 74 73 13 12 11 เบิ้ลก็จะ 77 กับ 11 ค่ะ สามตัวสี่หาง 713 712 710 71 72 ค่ะ สายวิ่งสายรูดอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งไว้พิจารณาไว้เนาะค่ะ สองตัวนี่เพิ่นให้สี่หางเนาะค่ะ เพิ่นเน้นเพิ่นเจาะ 75 13 73 11 สามตัวหนึ่งหาง 173 ค่ะ 173 เพิ่นเจาะมาให้เนาะ ตัวเด่นเพิ่น แคปหน้าจอค่ะ ถ้าไผจะตามเลขลับน้ำโสม ตามกันไปใหม่วันที่ 31 เนาะค่ะ เลขลับน้ำโสม ไผชอบก็จัดค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาเนาะค่ะ พิจารณากันไปต่อเนาะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นของ ช.ชัยชาญค่ะ เอฟซี ช.ชัยชาญเป็นจั่งใดพี่น้อง วันที่ 28 ก็ถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะ ก็ถือว่าเดินอยู่ เลขชัยชาญเพิ่นเดินอยู่ค่ะ เข้าสี่ตัวหนึ่งเนาะ วิ่งรูด สองตัวมาตัวเนาะ สามตัวไม่เดินไม่เข้า บ่เป็นหยังค่ะ ไปใหม่ตามต่อเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ ช.ชัยชาญค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางเนาะ แล้วก็ตัวใหม่เพิ่นให้มาแล้วค่ะ ตัวใหม่มาแล้ววันที่ 31 มีนา 2568 เป็นจั่งใดพี่น้อง มาแล้ว ช.ชัยชาญ เอฟซี มีผู้ใดรอคอยบ่คะ มีผู้ใดรอคอยของ ช.ชัยชาญบ่ ลาวพัฒนาวิ่งรูดวันที่ 31 วิ่งรูดของเพิ่น 3 กับ 8 ค่ะ สองตัวหกหาง 39 38 37 87 86 85 เบิ้ลก็จะมี 33 55 ค่ะ สามตัวสามหาง 387 386 385 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสามตัวจะเน้นอยู่ที่ 385 เนาะค่ะ ตัวเด่นเพิ่น สองตัวจะมี 38 37 85 ค่ะ สายวิ่งสายรูดอย่าลืมเด้อค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ ของเพิ่นก็ถือว่าเดินว่าเข้าอยู่ค่ะ ที่ผ่านมาเนาะ ของ ช.ชัยชาญ เดินอยู่ เฮาก็ไปใหม่ ไปกับวันใหม่อีกเนาะค่ะ ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นของเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ เลขล็อกอุดรเข้าคักๆ แล้ววันที่ 26 วันที่ 28 นี่บ่เข้าเนาะพี่น้อง ที่ผ่านมา 28 นี่ไม่เดินเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ เอฟซีเพิ่นเข้าใจอยู่ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเด้อค่ะพี่น้อง เป็นแค่แนวทางเนาะ เลขบ่มีไผฮู้ว่าจะเข้าจะหลุดเนาะค่ะพี่น้อง เซียนๆ เพิ่นกะคำนวณมาเนาะ ใจจริงเพิ่นก็อยากให้เข้า เพิ่นก็อยากให้เลข ให้พี่น้องโชคดี หวยลาวจะเป็นหวยลาว จะบ่ว่ารัฐบาลไทยเนาะ ก็อยากให้พี่น้องโชคดีหมานๆ ไปนำกันเนาะค่ะ เอามาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ ตัวใหม่ของเลขล็อกอุดรเนาะ เลขล็อกอุดรลาวพัฒนาวิ่งรูด 8 กับ 2 ค่ะ 8 กับ 2 สองตัวหกหาง 85 84 83 28 27 26 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 88 กับ 22 เนาะ สามตัวสี่หาง 826 827 829 882 ค่ะ สายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมเด้อค่ะ เนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะ บางเทื่อก็เข้าไปทั้งสองตัวพุ้นเด้ วิ่งรูดก็ได้เนาะ เอาแน่นอนบ่ได้ดอกค่ะ กับแนวทาง ตัวเน้นตัวเจาะสองตัว 85 28 83 29 ค่ะ สามตัวเน้นที่สองหาง 826 882 ค่ะ ตามต่อลาวพัฒนาวันที่ 31 เนาะค่ะ เป็นวันจันทร์ที่ 31 เราไปต่อเนาะ ถ้าเพื่อโชคเพื่อหมานเนาะค่ะพี่น้อง ของชอบเฮาก็จัดเนาะ จัด ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปมาเบิ่งเจ๊ปากแดงค่ะ เจ๊ปากแดงของไทเฮาก็หลุดเด้อค่ะ ไม่เข้าเลย ไม่เดิน คือบ่ย่างแน่ล่ะเจ๊ปากแดง บ่พาหมู่ข้ามไปแม่น้ำโขงแน่ เป็นแนวใด ก็กราบขอบบุญขอบคุณคือเก่าล่ะ เว้าหยอกเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็เก่งอยู่ดอกเจ๊ปากแดง แนวทางเพิ่นก็ได้ เลขหลุดก็เรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเรื่องปกติธรรมดาของแนวทางเนาะ ก็กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงคือเก่าล่ะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ เฮาก็ไปต่อไปใหม่ เฮาชอบเฮาก็ไปใหม่คือเก่าล่ะพี่น้อง กับเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ เจ๊ปากแดงลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มาแล้วค่ะ 6 กับ 2 6 กับ 2 สองตัวหกหาง 63 62 61 29 28 27 ค่ะ เบิ้ลก็ 66 กับ 22 เนาะ สามตัวสี่หางค่ะ 629 628 627 662 ติดตามกันต่อค่ะ กับเจ๊ปากแดง วันที่ 31 มีนา 68 เนาะค่ะ ไปต่อสายวิ่งสายรูดอย่าลืมเด้อค่ะ 6 กับ 2 ตัวเน้นตัวเจาะ 63 29 27 แล้วก็ 61 สามตัว ตัวเด่นเพิ่น 62 629 627 ค่ะ เพิ่นให้มาสองหางเนาะ ไปลาวพัฒนากับเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ วันที่ 31 เนาะ กราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม เอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังแรงใจทางช่องเจ๊ตาพารวยเนาะ แล้วก็ถึงแนวทางเนาะค่ะ ของทุกท่านก็กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะ เดินทางไปไสก็ปลอดภัย เดินทางไปให้มีโชค กลับมาให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ